เจริญพรท่านผู้ชม วันนี้มีโอกาสและมีเวลาว่างจึงถือโอกาส มาเยี่ยมมาเยือนให้กำลังใจญาติโยมที่มาร่วมกันเป็นจิตอาสา ปรับปรุงซ่อมแซมรถพนมพระพร้อมกับ นำ กาแฟ 3 in 1 1 ถุงใหญ่มามอบให้กำลังใจ ไปชมบรรยากาศด้วยกันครับ
หลวงพ่อชมนวัดท่าไทร สรรสร้างเอาไว้มากมายตามรอยองค์พระสัมมา เทศนาสอนสั่งชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาเป็นพระระดับแนวหน้า ของชาวสุราษฎร์ธานี ได้รับตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอสอนสั่งซื่อตรงเสมอทั่วอำเภอรู้จักท่านดี ศิษยานุศิษย์ ฝังใจในคุณความดีที่วัดท่าไทรแห่งนี้เป็นที่สอนธรรม
หลังจากที่ได้รับทราบว่าญาติโยมและหลายท่านรวมพลังกันเป็นช่างจิตอาสามาช่วยกันซ่อมรถพนมพระ
บรรยาย
เพื่อที่จะนำไปร่วมแห่ในขบวน งานประเพณีชักพระทอดพระป่าสุราษฎร์ธานี หลังวันออกพรรษาที่จะถึงนี้ จึงถือโอกาสมาให้กำลังใจและนำกาแฟ 3 in 1 มามอบให้เป็นกำลังใจด้วยครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับการสนับสนุนในการทำรถพนมพระปี 2565 ขอบคุณท่านอาจารย์มหาบุญโฮม
ครับเจริญพรครับ
ปริปุณณสีโล
คุณธรรมล้ำลึกของท่านประวัติบันทึกหลักฐานให้ลูกหลานเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
รถพนมพระลำนี้ขนาดเล็ก ความยาว 12 เมตร ความกว้าง 2 เมตร 50 ความสูง 5 เมตร 50 โครงรถพนมพระเป็นเหล็กและใช้ไม้กระดานอัดเป็นวัสดุตัดลายกนกและลายไทยประยุกต์ต่างๆแล้ว ประกอบเป็นรถพนมพระ มองด้านข้างประหนึ่งราชรถ ส่วนหน้าเป็นพญานาคห้าเศียรประดับด้วยลายกนกที่ละเอียดอ่อนช้อย สวยงามตามแบบศิลปะไทยประยุกต์ สีสันสวยงามลักษณะคล้ายราชรถกำลังบรรทุกบุษบก ซึ่งเป็นที่ประทับพระพุทธเจ้าซึ่งกำลังทรงบาตรหรืออุ้มบาตรแหวกว่ายน้ำอย่างมีความสุข เพื่อนำส่งพระพุทธเจ้าให้ถึงจุดหมายปลายทางด้วยจิตที่เปี่ยมล้นด้วยศรัทธาและความปลาบปลื้มปิติสุข ส่วนกลางของรถพนมพระ เป็นลำตัวพญานาคห้าเศียร ประดับลายกนกที่ละเอียดอ่อนช้อย สวยงามตามแบบศิลปะลายไทยประยุกต์ คล้ายราชรถที่กำลังบรรทุกบุษบก แหวกว่ายอยู่ในน้ำอย่างมีความสุข มีกงล้อธรรมจักรประดับลายไทยประยุกต์พัดโบก และก้านธงด้านซ้ายติดป้ายธรรมะอริยสัจคือความจริงอย่างประเสริฐสี่ข้อ ได้แก่ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค ก้านธงด้านขวาติดป้ายธรรม อิทธิบาทคือธรรมะที่ส่งผลให้ผู้ปฏิบัติประสบความสำเร็จสี่ได้แก่ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ส่วนหลังของรถพนมพระเป็นหางพญานาคห้าหาง ประดับลายกนกที่ละเอียดอ่อนช้อยสวยงามตามแบบศิลปะลายไทยประยุกต์ มีลักษณะคล้ายราชรถกำลังส่งพลังขับเคลื่อนลำตัวที่รถบรรทุกบุษบกแหวกว่ายน้ำอย่างมีความสุข เพื่อนำส่งพระพุทธเจ้าให้ถึงจุดหมายปลายทางด้วยจิตที่เปี่ยมล้นด้วยศรัทธาและความปลาบปลื้มปิติสุข รถพนมพระลำนี้ได้รับการสนับสนุนจากญาติโยมประชาชน และพุทธบริษัทวัดท่าไทร งบประมาณในการจัดทำเรือพนมพระ สร้างที่ 451,799 บาท รางวัลที่เคยได้รับรางวัลชมเชย การประกวดเรือพนมพระทางบกขนาดเล็ก งานประเพณีชักพระทอดผ้าป่าและแข่งเรือยาวประจำปีพุทธศักราช 2562 วันที่ 10-18 ตุลาคม พุทธศักราช 2562
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ทั้งหมดนั้นคือบรรยากาศที่ญาติโยมสาธุชนได้หลายท่าน ที่ได้รวมกันมาเป็นช่างจิตอาสาทำการบูรณะซ่อมแซมปรับปรุง รถพนมพระของวัดท่าไทรให้สวยงาม เสร็จเรียบร้อย เพื่อจะได้นำเข้าร่วมในขบวนแห่รถพนมพระในงานประเพณีชักพระทอดพระป่าออกพรรษา ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี หลังวันออกพรรษาที่จะถึงนี้ ขออนุโมทนาทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครองธรรมจัดสรร ให้สุขภาพแข็งแรงโชคดีมีสุข ตลอดกาลและนาน พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอเจริญพร